โอเค เดี๋ยวเราจะกดงานโรบินฮูดด้วย MI11TPRO กันอีกครั้งนะครับ ว่าวันนี้เราจะหอนหรือไม่หอนนะครับเพื่อนๆ Let's go วัยรุ่น สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมเจ็ทเด็กส่งแกงนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาวิ่งงานนะครับค่ายโรบินฮูดนะครับ แต่ว่าคลิปนี้นะครับ ผมต้องพูดเพราะๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาจ้างผมมานะครับ ขอบพระคุณครับ ผมจะไม่พูดคำหยาบเลยครับ <laughs> ตลกตัวเองจัง เดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่ระบบไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่ผมยังไม่ได้โหลดนะดูดิ <laughs> ไม่รู้ว่าจะโดนแบนหรือยังนะครับ วิ่งตัวสุดท้ายน่าจะเป็นเดือนที่แล้ว ยังรอดอยู่ เดี๋ยวสแกนหน้าก่อน นี่ไง ยังได้อยู่ ยังอยู่ ผมยังอยู่นะครับ ผมไม่ใช้แอปโกงนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะกดทุกงานเลยนะครับ ผมจะไม่เลือกเลยนะครับ ว่าใกล้หรือไกลนะครับ ตอนนี้ผมมากดงานตัวแรกได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปรับออเดอร์กันนะครับผม ร้านยังไม่รับออเดอร์เลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องโทรแจ้งนิดนึงนะ เราก็กดตรงนี้ครับที่เบอร์โทรนะครับ มันก็เด้งมาที่เบอร์โทรแล้วเราก็โทรแจ้งร้านค้านิดนึงนะครับ สวัสดีครับ มีออเดอร์โรบินฮูดครับพี่
จ้าจ้าจ้า
ครับ ขอบคุณครับ เราโทรแจ้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปรับออเดอร์ที่ร้านกันนะครับผม เมื่อเราโทรแจ้งร้านค้าเรียบร้อยนะครับ หน้าแอปพลิเคชันก็จะเปลี่ยนแบบนี้นะครับ ก็คือร้านค้ารับออเดอร์แล้วนะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมโทรแจ้งร้านค้านะครับ แล้วก็ก่อนรับสินค้าก็ควรโทรแจ้งลูกค้านิดนึงนะครับผม โอเค โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านค้าเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็ได้แล้วนะครับ ตัวแรกนะครับเพื่อนๆนะ เราก็กดถ่ายรูปรับสินค้านะครับ จากนั้นก็ไปส่งลูกค้ากันนะครับผมสวัสดีครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้รับงานโรบินฮูดอีกตัวหนึ่งแล้วนะ เป็นตัวที่2นะครับนะ เดี๋ยวเราไปรับอาหารกันนะ ข้าวหน้าเป็ดนะครับ โอเคครับ ผมมากดตัวที่3อยู่หน้าบ้านลูกค้าได้เลยนะ ร้านก๋วยจั๊บนะครับ <laughs> ร้านนี้ แน่ค่อนข้างที่ขึ้นชื่ออยู่ในบางแม่นางนะ ค่อนข้างที่จะรอนาน ผมจะเข้างานทันหรือเปล่าไม่รู้นะครับวันนี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปรับร้านก๋วยจั๊บร้านนี้กันนะครับผม มาบอกความรู้สึกหลังใช้Mi 11T Pro กดงาน Robinhood นะครับ ROM เดิมนะ ขอบอกเลยนะครับว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งเดียวนะครับที่อยากบอกนะครับคือ หอนไอสัตว์สั้นๆง่ายๆได้ใจความไปเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ